独自在山坡，高处未算高。命运在冷笑，暗示前无路。浮云由身边发出警告，我高视阔步。谁知？
พอ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับตบมือหน่อยตบมือแล้ว สวัสดีนะครับท่านผู้ชมที่น่ารักน่ารักนะครับทุกท่าน โอ้โหกว่าจะมาถึงนะครับวันจันทร์อาทิตย์อย่างนี้คิดถึงนะครับคิดถึงมากๆเลยนะครับก็พบกับรายการดีๆตรงนี้กับสถานี โทรทัศน์นะครับช่อง P5 TV นะครับที่เรา นำสาระและความบันเทิงมาเสนอกันเป็นประจำท่านครับท่านเคยมีรายการแบบนี้ไหมครับท่านที่ เป็นโรคไอหืดไอแหบไอแห้งไอจนลากแดงลากเขียวไอจะเสียวหน้าอกไอจะตกกระไดไอกระดอกกระแดกลูกกระเดือกกระดอกกระเดนไปโดนเด็กกระเดาไดดิ้นไอไม่จบไม่สิ้นไอเสียเส้นเส้นท้องตึงจะลุกจะนั่งทรมานกาย โป๊ะได้โป๊ะได้โป๊ะ หน้ามือตามัวเวียนหัวไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนหัวแม่แรงน้อยทันนะครับก็ก่อยไม่รู้รถท้องอืดเพราะมีกรดและมีประหลดในลำไส้เวลาหายใจแต่ละครั้งเนี่ยมันเหม็นเหม็น มันเป็นโรคอาการแบบนี้จะเป็นโรคเครียดนะครับแต่อาการแบบนี้จะหายไปนะครับถ้าท่านเปิดสถานีโทรทัศน์ช่อง P5 TV และชมรายการนี้เพราะนี่คือรายการ แอด showe ครับรายการเรามากันทุกครั้งเอารอยยิ้มเอาเสียงหัวเราะความสนุกสนานมาฝากกันนะครับ เห็นผมพิธีกรหน้าต้องด้องดอกสะเดาแต่งชุดแบบนี้นะครับก็ เข้าสู่ช่วงของเทศกาลกินเจกันแล้วแต่ว่าท่านกินเจแล้วอยากให้ท่านนั้นช่วยกันถือศีลด้วยนะครับเพื่อเป็นถวายเป็นพระราชกุศลนะครับแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชของเราเพื่อให้พระองค์ท่านนั้นหายจากอาการประชวรเร็วๆนะครับเขาบอกว่าสุกรไก่แพะโคกุ้งเป็ดปลา ต่างต้องมาเป็นอาหารรับทานลิ้นสัตว์ทั้งหลายถูกฆ่าตายกายถมดิน ช่างชาชินกินเลือดเนื้อไม่เบื่อกัน คนกับสัตว์มีชีวิตรักชีวี ต่างก็มีความรู้สึกมีโศกสัน เปลี่ยนพฤติกรรมการกินเสียใหม่พลัน รับประทานมังสวิรัติกัน ไม่ก่อเวรนะครับขอให้ทุกท่านที่ทานมังสวิรัติทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับท่านที่ชมรายการแอสโชอยู่ในขณะนี้บอกไว้เลยนะครับว่าเป็นรายการสดนะครับเราออกอากาศกันทุกวันจันทร์ตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มจนกระทั่งถึงเวลา 3 ทุ่มนะครับแล้วก็จะเอา เอาเทปบันทึกภาพนะครับมาออกอากาศกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเราจะเอาเทปบันทึกภาพมาออกอากาศกันอีกครั้งหนึ่งในวันอาทิตย์นะครับเวลา 11 โมงเช้าถึงเที่ยง นะครับแล้วก็ท่านที่ชมรายการของเราอยู่ในขณะนี้นะครับก็ สามารถนะครับท่านสามารถที่จะ พูดคุยแล้วก็ติชมรายการของเราได้นะครับที่หมายเลขเบอร์โทรศัพท์ 02 934 9774 หรือจะ SMS มาก็ได้นะครับที่ 422 1559 นะครับและท่านสามารถที่จะชมรายการของเราสดๆขณะนี้ได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับชมได้ที่ทาง www.smilydj นะครับแล้วก็ .net/p5 ชมได้เฉพาะอินเทอร์เน็ต S Wireless เวอร์ชัน8 เท่านั้นนะครับเรามาเข้าสู่ความสนุกสนานของรอยยิ้มและเสียงหัวเราะกันดีกว่ากับทีมงานตลกคุณภาพคณะนี้เลยนะครับ เดี่ยวดาราฉายและชาวคณะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังชมอยู่ทางบ้านด้วย
เปิดทีวีดู
แหมช่วง2 ทุ่ม
ที่ผ่านไป
ฮะ
คุณด้อง ดอกสะเดา
แหมแต่งตัวดูคล้ายๆไม่ใช่คนไทยนะ
เอา
ฮะ
เปิดมาเลยเฉพาะเชียงไฮ้
เจ้าพ่อเชียงไฮ้
แต่เดินเหมือนคนขาเป๋ไงไม่รู้
เดี๋ยวพูดถึงเจ้าพ่อเชียงไฮ้ผมชอบนะ
ชอบอ่ะ
คุณเดินแบบเจ้าพ่อเชียงไฮ้ผมดูหน่อยไหม
โอ้โหเดินแบบ slow motion
ฮะ
slow motion
เดี๋ยวผมจะร้องเพลงเจ้าพ่อเชียงไฮ้
ได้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 
ฮะ
ได้ได้
โอเคคุณลองเดิน แปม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  คนดีดี